สวัสดีค่ะ ชื่อปุ้ยนะคะ อภิญญาธรรมคำค่ะ ก่อนที่ปุ้ยจะมารู้จักกับพระเจ้านะคะ ปุ้ยก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างขี้โมโห บางครั้งก็คือถ้ามีใครทำอะไรให้โกรธก็จะโกรธตอบแบบแรงมากอะไรเงี้ยค่ะ จะเป็นคนที่ทะเยอทะยาน แล้วก็พยายามที่จะทะเยอทะยานให้ตัวเองมีเหมือนคนอื่น ยิ่งหาก็ยิ่งเหนื่อย แล้วก็ยิ่งหาก็ยิ่งหายอะค่ะ ปรากฏว่าเหมือนเราทำงานหนักขึ้นเพิ่มมากขึ้น แต่ความมั่นคงไม่มีเลยอย่างเงี้ยค่ะ เคยมีร้านอาหารเป็นของตัวเอง แล้วก็ประสบปัญหาชีวิตครอบครัวที่ล้มเหลว ก็ทำให้ร้านอาหารก็ต้องถูกปิดไป แล้วก็เลยต้องย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านที่ต่างจังหวัด เงินก็ไม่มี ทองที่เรามี รถมอเตอร์ไซค์ รถยนต์ ของที่มีเราเอาไปจำ บัตรเงินสดเราก็กดออกมาจนหมด จนกระทั่งแบบเราไม่ไหวชีวิตล้มเหลวแย่มากเสียใจ ไม่ได้รับการ support จากใครเลยใช่ไหมคะ ขังตัวเองอยู่กับลูกสองคนในห้องเช่าใช่ไหมคะ ก็ตอนนั้นก็คือเหมือนตัวเองรู้สึกว่าตกหลุมลงไปในในเหวที่ลึกที่แบบมืดสนิทมองไม่เห็นใครเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่มีใครมองเห็นเราเงี้ย ตอนนั้นเหมือนเป็นคนที่แบบเป็นโรคซึมเศร้าคิดแบบไม่อยากมีลมหายใจอยู่แล้ว แล้วก็หลับแล้วไม่อยากตื่นขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้เราก็เลยจำเป็นว่าเราไม่อยากทิ้งลูกไม่อยากจากลูก เราก็เลยต้องหางานทำที่ภูเก็ต แล้วก็ต้องหางานที่มีที่พักด้วย เพราะว่าเราไม่มีที่พักในภูเก็ตเลย จนกระทั่งเราไปทำงานอยู่กับพี่คนที่ว่าไปช่วยเหลือ แล้วก็เขาก็ส่งเราไปไปช่วยเพื่อนของเขาที่เปิดร้านข้าวมันไก่อีกทีนึง แล้วในช่วงระหว่างที่เราเปิดร้านข้าวมันไก่ได้แค่เดือนสองเดือนก็โควิด โควิดแล้วร้านก็ปิด พอร้านปิดทีนี้เราก็ไม่มีที่อยู่อีกไม่มีที่พัก ช่วงจังหวะที่โควิดนั้นน่ะ ก็ได้มีโอกาสมารู้จักกับพี่คนนึงที่เขาอะได้รู้เรื่องราวชีวิตของปุ้ย เขาก็เลยพาไปหาอาจารย์ที่โบสถ์ วันรุ่งขึ้นเนี่ยปุ้ยต้องบินกลับมาแล้ว เพราะต้องรีบมาขนของย้ายออกจากที่ทำงานเก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็เลยยังไม่ได้มีโอกาสรับเชื่อ หลังจากนั้นประมาณไม่ไม่กี่อาทิตย์ อาจารย์คนนั้นก็เลยโทรมาว่าน้องปุ้ย เออพี่ได้ยินได้ยินเรื่องราวน้องปุ้ยจาก จากพี่คิดพี่เอมมี่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย เออเนี่ยน้องปุ้ยเอ่ออยากจะรับเชื่อต้อนรับพระเยซูไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตัดสินใจรับเชื่อผ่านทางโทรศัพท์ อาจารย์ที่โบสถ์ที่กรุงเทพอ่ะเขาก็รู้จักกับอาจารย์ที่ภูเก็ตใช่ไหมคะ เขาก็เลยบอกว่าเออเนี่ยให้เรามาเข้าโบสถ์ที่ในเมืองนะ อาจารย์คนนี้เขาก็ให้พี่เลี้ยงอะโทรตามค่ะ แล้วหลังจากนั้นอะพี่เขาก็โทรตามก็พี่เขาก็ช่วยช่วยเหลือนะคะ โดยการที่แบบเออเราไม่มีที่อยู่ไม่มีงานทำอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยขออาจารย์กุ้งว่าให้เราเนี่ยมาอยู่โบสถ์ได้ไหม และหลังจากที่เรามาอยู่โบสถ์น่ะ แล้วเราก็ได้เข้าโบสถ์ทุกครั้งที่มีรอบนมัสการน่ะ ก็เลยทำให้เราน่ะมีความเข้าใจมากขึ้นค่ะ แล้วก็แบบเอ่อก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่ถ้าวันนั้นน่ะ ปุ้ยไปเจอคนที่ไม่ดี จูงปุ้ยไปในทางที่ไม่ดี ชีวิตปุ้ยก็อาจจะไม่ได้อยู่เหมือนทุกวันนี้ แต่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ได้ไปเจอพี่ที่เขาพาไปในทางที่ดีทางที่ถูกต้อง ได้รับความรอดโดยการมาเจอเอ่อพระเจ้าอะค่ะ ในระหว่างที่เรารู้จักกับพระเจ้าแล้วเรามีความแบบตั้งใจในการที่จะเอ่อเรียนรู้แล้วก็เห็นแบบอย่างจากพี่น้องในคริสตจักรหลายๆคนเนี้ย เราก็อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเนี้ยเราก็เชื่อฟังใช่ไหมคะ แล้วก็ทำให้หลังจากรู้จักพระเจ้าหนึ่งปี ปุ้ยก็ปลดหนี้สินทุกอย่างได้ แล้วก็เอ่อพอปีที่สองใช่ไหมคะ นอกจากพระเจ้าจะอวยพรปุ้ยแล้วก็พระเจ้าก็ยังอวยพรไปถึงครอบครัวของปุ้ยโดยการที่พ่อก็จะแบบปีหนึ่งจะโทรคุยกันน้อยมาก จะไม่ค่อยได้คุยกันเลย แทบจะแบบคุยกันแต่ละครั้งนี่ก็คือแบบว่าคำพูดของพ่อก็คือจะแรงมากสะเทือนแบบไปถึงข้างในใจเรา มันก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่อยากจะโทรคุยกับทางบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พระเจ้าก็เปลี่ยนแปลงพ่อของปุ้ย เปลี่ยนแปลงปุ้ยทำให้เราทุกวันนี้ชีวิตครอบครัวของเราก็รักกันมากขึ้น พ่อมีความเป็นห่วงปุ้ยมากขึ้น และสิ่งสำคัญก็คือพระเจ้าอวยพรปุ้ยในคู่ในเรื่องของคู่พระพร เนื่องด้วยที่ปุ้ยอ่ะประสบปัญหากับชีวิตครอบครัวที่ล้มเหลวใช่ไหมคะ ปุ้ยเองอ่ะก็เคยมีความคิดอยู่ในใจว่าจากนี้ไปเนี่ยเราจะไม่มีจะไม่มีชีวิตคู่ที่เป็นครอบครัวอีกแล้ว เราจะใช้ชีวิตด้วยตัวคนเดียว แต่เนื่องด้วยความรักของพระเจ้าอะค่ะ ก็ได้ส่งคู่พระพรอะที่เขาเอ่อดีแล้วก็มีหัวใจ ของการ รักพระเจ้าและเดินติดตามพระเจ้าเนี่ย พระเจ้าก็เป็นคนส่งมาให้กับปุ้ย เราก็ได้เริ่มสร้างความสัมพันธ์ตาม หลักการแล้วก็ขั้นตอนของทางคริสตจักรที่เขาแนะนำการใช้ชีวิตคู่ให้กับเราค่ะ
สวัสดีครับ ผมปอนครับ คู่พระพรของคุณปุ้ยครับ ช่วงที่ได้รู้จักกันใหม่ๆนี้ ก็มาเจอกันที่แคร์ที่บ้าน พี่คนหนึ่งได้มารู้จักกัน พอได้คบหากันตามที่ ผู้ใหญ่ทางโบสถ์เขาแนะนำว่าให้คบกันยังไง ดูแลกันยังไงไปมาหาสู่กันยังไง ครับ ผมก็ทำตามที่ผู้ใหญ่ทางโบสถ์เขาบอก แล้วก็หลังจากนั้นก็เกิด โควิดขึ้น ผมก็ได้ช่วยเหลือ คู่พระพรผมคือ ได้ตื่นแต่เช้ามาช่วยเขาขายไก่มาช่วยจัดของ
แล้วช่วงที่ระหว่างโควิดนั้นที่ปุ้ยไม่มีงานทำเขาพักอยู่เกาะสิเลปุ้ยพักอยู่ในเมืองเขาก็ตื่นตีสี่ตีห้าเพื่อที่จะมารับปุ้ยที่โบสถ์เพื่อที่เราจะไปขายไก่ปิ้งช่วงนั้นที่ปุ้ยตกงานอยู่น่ะโบสถ์มีโครงการช่วยเหลือเป็นโครงการมานาไก่ปิ้งอะค่ะปุ้ยก็ได้ขายขายไก่ปิ้งใช่ไหมคะจากโครงการของโบสถ์โบสถ์ก็ช่วย support แล้วก็ช่วยเหลือตรงนี้เขาก็จะทำแบบนี้สม่ำเสมอโดยการที่ตื่นแต่เช้ามารับปุ้ยไปช่วยปุ้ยขายของช่วยปุ้ยเก็บร้านเก็บร้านเสร็จเขาก็จะไปทำงานของเขา
ทุกเช้าที่ผมตื่นขึ้นมาผมจะอธิษฐานก่อน อธิษฐาน อขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่ให้ลูกได้ตื่นลืมตาดูโลกนี้อีกครั้งหนึ่งก็อธิษฐานเผื่อเขา เผื่อพ่อแม่ญาติพี่น้องของเขาและของผมก็เผื่อพี่น้องคริสเตียนทุกคนที่ผมรู้จักในโบสถ์ก็ หลังจากนั้นก็ได้ช่วยเหลือเขามาตลอดจนพระเจ้าอวยพรให้ได้แต่งงานกัน ครับ
เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้ง เหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนว่าใจอ่อนล้ากลับแข็งแกร่ง เหมือนคนกำลังมีรัก
พระพระเจ้าก็อวยพรชีวิตคู่ของเราจากที่เมื่อก่อนเขาก็มีงานเล็กๆน้อยๆมีงานบ้างไม่มีงานบ้างเขาก็มีงานเอ่อเพิ่มมากขึ้นในหนึ่งปีที่ปุ้ยปลดหนี้ปลดสินได้ก็เป็นเพราะคู่พระพรที่พระเจ้าส่งมาให้ค่ะ ก็
หลังจากแต่งงานกันแล้วก็ ผมชีวิตผมก็ดีขึ้นเรื่อยๆ จากที่เป็นคนใจร้อนเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ เดี๋ยวนี้ผมก็คิดใหม่ ผมก็ขอบคุณพระเจ้าที่เปลี่ยนความคิดผม ให้ผมได้ใจเย็นขึ้นแล้วก็รู้จักห่วง อนาคตของครอบครัวมากขึ้นครับผมผมไม่ค่อยชอบออกเบื้องหน้าผมเป็นคนชอบอยู่เบื้องหลังถ้าทางโบสถ์มีอะไรให้ผมช่วยผมก็ช่วยเรื่องการเป็นช่างอย่างเงี้ยครับ ก็อนาคตก็ ก็จะเดินเคียงข้างเขาไปตลอดนั่นแหละครับจนถึงวันสุดท้ายเลยครับ
ก็อยากจะขอขอบคุณพระเจ้าในหลายๆเรื่องทำให้ชีวิตของปุ้ยเติบโตมากขึ้นแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับ คนหลายๆคนในการที่เราจะเป็นพรให้กับพี่น้องกับสมาชิกแล้วก็คนอื่นๆที่เราเห็นชีวิตเขาลำบากทำให้เราอยากจะช่วยเหลือเขา ก็ขอบคุณพระเจ้าที่เปลี่ยนหัวใจของปุ้ยในการเป็นผู้ให้จากที่เห็นแก่ตัวจากที่เป็นคนอารมณ์ร้ายแล้วก็ขี้โมโหปุ้ยก็เป็นคนที่ใจเย็นมากขึ้นค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร